จ้า โอ้มันติดติดกาวติดเลย ว้าวนี่เลยตอนถ้าไปเพื่อนประมาทเลย โอ้ป่าเพิ่นก็ อันนี้อัพมาหาเอ๊ะ เก่งนะเก่งนะ เอ๊ะได้จอนวันเกิดกับมี่ ว้าวป่า ไอ้น่าตอนหนึ่งกงนางตอนนี้คือ แบบพี่น้องไปเบิกว่านางลำหยองนะพี่น้อง ลำหยองคนเมาแล้วคนนางผู้ได้นี่ลำหยองเหรอ หยองเหรอ หยอง หยอง ลำหยอง อันนี้งานแต่งอุ้ยแล้วเขาเห็ดของงามอีได้เหรอเนี่ย เนาะที่เราทำอะไรงามมันได้ไหนงามอีดี งาม เฮ้ย อย่างนี้ มีอย่างนี้ มีอย่างเนาะในนี่เนาะ มีเงินอีกพี่น้องเอ่ยละหายเงินขอบคุณเอ่ยหลายๆเด้อเอ่ยเป็นเงินแปดสิบบาทพี่น้อง ก็ขอบคุณเขาอยากเอ่ยลงเอาเงินนี่เนาะ เอ่ยลงเนี่ยแบบละหายไปอาร์ตมามีเงินโทษก็โทษมาหายเนาะเอ่ยลงอ่ะค่ะค่ะ ที่มันเอ่ยลง งับไปก่อน โหลดไป ว่าแต่ อืม อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งผูกกรอบใหญ่กันเลยนะพี่น้องเนาะ อ่ะก่อนสิเบิ่งกรอบใหญ่กะมาแกะกล่องนี่ดีกว่านะพี่น้องเนาะอ่ะเดี๋ยวมาแกะกล่องต่อไปกันเลยนะพี่น้อง นี่โอ้ยมีเสือสักแขกอะสิได้ใส่เลยเด้อพี่น้องเดี๋ยวสักแขกสิใส่สิได้อ่านให้เลยเบิ่งเนาะนี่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 มาบีบอันนี้ลูกนี่บีบปั๊บแป๊ะปั๊บแป๊ะปั๊บแป๊ะ นี่เอ่ยแล้วใส่ไว้เด้อนี่เฮ้ยอย่ามันแตก เดี๋ยวเบิ่งกล่องต่อไปนะก็คือของอาหนาจากชัยภูมิเนาะอ่าขอขอบคุณหนาหลายๆเด้อที่ว่าสแค่เคยส่งเขียดมาให้เนาะหนาเพิ่นก็สิส่งของมาให้หลายเทื่อแต่หนาเพิ่นก็บ่เคยส่งแม่นว่าบ่เคยเนาะบ่ฮู้ว่าเออเขาส่งกันจังไดมาลาวจังไดเนาะแต่ว่าสแค่อยู่ไทยหั่นน่ะเพิ่นก็ เคยส่งของส่งหมากหรือว่าส่งผ้ามาให้ว่าถูกเนาะแต่ว่าฟังลาวเพิ่นก็อยากหนาเพิ่นก็อยากส่งของอยู่แต่ว่าเราก็บ่เคยส่งในแต่ตอนนี้ เราส่งเป็นนะพี่น้องเพราะว่า อ่าเอื่อยเคยส่งแล้วก็แล้วก็เป็นเพื่อนกับเอื่อยเนาะแล้วก็เลยติดต่อกันแล้วก็เลย โหเนาะ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งกองต่อไปกันเลยพี่น้อง ยืดไปก่อนก็ได้ค่ะ มีกระเป๋าใบใหญ่อีกจ้า อะไรเลยคือสิกาวถ่ายอยู่นี่เลย โอ้หนาแล้วก็สื่อกระเป๋า สีกับสีขาวกับโตขนาดสีขาวเนาะหนากับสีว่าสักแค่มักอ่ะสีขาวเนาะบ้าหนาแล้วสื่อได้ไหน อ๋อ อืม มันเนี่ยอะไรมันอัพแล้วมันคือโอ้พับลงเนี่ยนี่ โอ้หนาสักกะสกาผ้าโยนี่จ้ะคนกับกระเป๋านี่มันจะมาบ่เหมาะสมกันแต่นี่จ้ะโอ้ เฮ้ยมีผ้าถุงอีกจ้า ผ้าถุง เฮ้ยงามเนาะแบบว่าข้าก็จะตามเอาเองแน่เลยเนาะ ถ้าเป็นไม้งามเลยเนี่ย คือสินสินบานหนาบ่สินจากไสยภูมิบ่จ้ะนี่ งามเลย แบบไม้บานสักแค่บ่มีอย่าง อุ้ยมีสองเนาะ สองผืนป๊าด งามหันไหม อืมเหลืองงามเลยดิ ผู้ที่มาตามเพจเสร็จน้องกงงามสักแค่หน้าก็ได้ลูกสองผืนนี่ ยังนี่ลูกโอ้ดูดู หน้าหน้าลำเอียงหน้าสื่อตัวนี้มาให้นี่ไอ้บ้าทุ่งนั่นนี่ ใช่น้องกุ้งน้องกุ้งกินได้วะลูก ได้ ป้าหนาซื้อมาให้แต่บ้านทุ่งดอยสะโพกด้วยนี่จ้ะ อ้ายจะได้กับขอบคุณหนากับเอ๋ยหลายๆเด้อที่มีน้ำใจเนาะที่อ่าส่งของมาให้สักแค่เนาะก็ส่งหลายเทื่อเลยเนาะก็ขอบคุณเอ๋ยและขอบคุณหนาหลายๆเด้อจากใส่ภูมิขอให้ หนากับเอ๋ยสุขภาพแข็งแรงเนาะเฮ็ดหยังก็ให้ อ่า <laughs> ให้เจริญก้าวหน้านะเพียงเนาะให้ อยู่ดีไม่แห้งครอบครัวก็มีแต่ความสุขความเจริญเด้อให้แต่แค่มาสนิทก็ขอให้ได้เป็นหมื่นเถาเท่าพันเถาเนาะเพียงเนาะขอขอบคุณเอ๋ยแหละ หนาหลายๆเด้อจ้าเด้อ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีจ้ะแต่แค่ก็มักเนาะสุดที่ว่าเออส่งมาให้แล้วก็หนาฝากสินมาให้เนาะโอ้นี่นี่นะของสะแค่ <laughs> แม่นเลยอันนี้ของของสะแค่ อันนี้ของบาทุ่งเนาะ <laughs> อันนี้ของบาทุ่งกขอบคุณหลายหลายเด้อคือสิแพงนะจ๊ะเนาะเพราะว่าใหญ่ขนาดเลย อ่ะได้กะขอลาไปก่อนพี่น้องสักแค่บ่ได้กินข้าวเพลนตอนนี้จ้ะโอ้สักแค่ว่าสิให้เบิ่งหูอ่ะอ่ะหูให้เบิ่งเลยเนาะว่าสิเป็นโอกาสหน้าให้เบิ่งอ่ะจะได้กะ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันจ้ะเนาะ กิน ตอนนี้สักแค่บ่ได้กินข้าวเพลนพี่น้องสักแค่ไปเก็บเห็ดมายังวะ ไปเก็บเห็ดมา โอ้โอ้โอ้ ใช่หลูกหมี่เด้ แม่เอาหมี่ไปทางหลูกที่เหลือ แม่บังหมี่ หมี่อยู่สั่น โอ้นี่ มีดอยู่นี่เอง มีดอยู่นี่เอง ไม่ยังลูกไม่ยังของ ว้าวเซอร์ไพรส์เลยนะนี่จ้า สวัสดีค่ะ เอื่อยเอื่อยแล้วก็เห็ดขากอันนี้เราอยากมันแตกไหม โอ้แล้วเห็ด จัดสุดใหญ่สุดเต็มเลยเนาะ จำเล่าเล่าหายมาอันนี้ของเป็นวันเกิดสักแค่เอาซะเนาะเพราะว่าวันเกิดสักแค่กับไก่ที่หอนนะก็บ่ไก่ดอกมีเดือนสามเนาะวันเกิดสักแค่เดือนห้า เฮ้ยบัดบัดอามาใส่นี่ครับก็บ่แจงขึ้นในอันนี้นะ อ๋อแจงคือการแจงแจง นี่จ้า <laughs> นี่เนาะ ที่ว่าเอ๋ยเพิ่นอัดมาให้เนาะอ่าเอ๋ยว่าอ่าเพิ่นขาวไปในเฟซกาวสักแค่สักแค่เอาลงเฟซเนาะเอ๋ยเพิ่นก็เลยอันนี้เก็บ เอามาล้างใส่กรอบให้ อาหลงนางเบิ่งเด้อเมื่อแม่สิเบิ่งถูก เมียกับแม่ใหญ่เด้อ เนาะอ่าล้างแล้วยังแล้วเอ๋ยเพิ่นก็ได้ส่งมาให้เบิ่งก่อน
แตกอะ
ระวังแตกลูกลูกลูก อุ้ยแพงเลยนี่เอ๋ยคือสิเสียแพงเนาะเพราะว่าล้างอยู่บ้านนี่โอ้ยหมดหลายเลยนี่